นับหนึ่ง สองสามไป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 โอ้ไม่ขึ้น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 โอ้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 โห เย้ โห ไม่ขึ้นก็ขึ้นอยู่แต่ไม่สูงครับผม
ให้รางวัลเด้
สบายดีคร
อนะครับคนนั้นคนนี้นะครับ
ับและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ
แล้วก็บังนอกเด้อคนนั้นคนนี้นะครับ
คลิปนี้ลุงแม็กพามาเบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟครับ
มันยังสิมีการสืบ ต่อประเพณีได้นะครับ
อยู่บ้านเหมือดแอ แคนใต้และก็สำโรงนะครับ
สมัยตะกี้นี่เขาจัดบั้งไฟนี่จัดตามดวง
ตำบลหนองน้ำแสอำเภอไพจังหวัดขอนแก่นครับ
นะครับจัดตามดวง ว่าเขาตกจังได
เป็นประเพณีบุญเดือนหกทุกๆปีครับเพิ่นต้องจัด
นะครับ เปรียบผู้นี้นะครับเขาตก
บุญบั้งไฟ
อีสานเขาเนี่ยหาหกสนามก็หนาวแล้วนะครับบั้งไฟก็บ่มีบั้งไฟจีก็บ่มาหลายนะครับ
นะครับ เดี๋ยวลุงแม็กสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ
ซึ่งมื้อนี้บั้งไฟฐานใหญ่นะครับ
ใน บริเวณเพิ่นจัดงานเนาะ
ก็นำมาอยู
เดี๋ยวตามไป่เบิ่งนำลุงแม็กเด้อครับผม
หลวงปู่พงก็เป็นจังไดบูซุมื้อนี้สุขภาพร่างกายนะครับ
ลุงแม็กกะมาในบริเวณเพิ่นจัด ฐานจุดบั้งไฟนะครับ
อาศัยทางศิลปากรนะครับ อาศัยทางศิลปากร
มีท่านผู้ชมมากมายครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งบั้งไฟกันครับรอลุ้นบั้งไฟครับว่าเพิ่นจะจุดยามใดครับ
บั้งไฟเก่ง ตะกี้เนาะครับมักเล่นอีหลีฟังบ้านสำโรงเนาะครับ อาจารย์สมหมายเนาะครับ โอ้บั้งไฟก็เก่งเด้อ รอมาหาบังสิพานอยู่ประมาณบังหนึ่ง
เว้ยนั่นก็เป็นฐานบั้งไฟครับผม
อย่างนี้
เขาเรียกว่าห่านเวทีเนาะห่านเวทีบั้งไฟ เพิ่นก็นำเวทีไผเวทีมันเลยเด้ครับ เซียนบั้งไฟทางใดเพิ่นก็เอาของเพิ่น้มา
เมื่อคืนเนี่ยก็โอ ผมได้แพทย์ใหม่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องเลย
เพราะว่าองศาหรือว่า
บอกว่าเฮ็ดอันหนึ่งเจ้าของก็ไปเฮ็ดอันหนึ่ง
เทคนิคในการ จุด ในการเฮ็ดบั้งไฟนี่แตกต่างกันเนาะพี่น้อง
เอาไปเอามานั่นแพทย์ข่อยเสียบานเนี่ย เมียก็นำหา
เดี๋ยวมาเล่าเบิ่งบั้งไฟบั้งแรกนะครับ ว่าจะ ขึ้นสวยงามขนาดไหนนะครับ
ผัวไปทางซ้ายเมียไปทางขวา
นี่ก็คือบั้งไฟนะครับ เป็นกะ ค่อยๆพากันทยอยเอามานะครับก็จะมีการประกวดแข่งขันกัน ถ้ามาฮอดก็ต้องมีการลงทะเบียนด้วยครับพี่น้อง ลงทะเบียนเพื่อที่จะ เลือกลำดับในการไปจุดแข่งขันนะครับ
บั้งไฟอยู่สามบัง มารับรางวัลไปเลยนะครับหนึ่งสองสาม
<laughs> บั้งไฟมีสามบั้งมารับรางวัลเลยเพิ่นนะเพิ่นว่า แต่ว่าถึงแม้ก็จะรอเบิ่งอยู่ครับว่าจะได้ เห็นได้ เบิ่งบั้งไฟที่มันขึ้นบ่เนาะ พี่น้อง ถึงเวลาสิจุดบั้งไฟแล้วครับบาดนี้เป็นท่านผู้ชมครับ <laughs> ท่านผู้ชมผมล่อรุ่นบั้งไฟครับ นะครับ บั้งไฟบั้งแรกนะครับเป็นกำลังจะตั้ง ตั้งห้านตั้งเวทีของเพิ่นแล้วครับเนาะ ตั้งห้านตั้งเวทีของเพิ่น ลุงแม็กกับบักกล้าเข้าไปใกล้ๆเลยครับย่าน เดี๋ยวลุงแม็กจะซูมเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับผม เอาละครับได้ทีแล้วครับได้ทีแล้วออกมาแล้วบ้านเลย มารอลุ้นน้ำกันมารอลุ้นน้ำกันครับผม อ่านับ
อ่ะรุ่นไม่นะครับของน้องกีตาร์ครับที่สองสามห้า
หนึ
ขอให้โชคดีครับหนึ่ง่สองสามปล่อยครับ
ง
บางแรกแหกมันนะครับครับทดสอบสภาพอากาศนะครับ ครับทดสอบสาย
โอ้โหสุดยอดเลยไม่เห็นเลยครับ โอ้โห
ไปนะครับสองครับน้องบี
เดี๋ยวก็จะเป็นมือกล้องครับในการส่องครับผม
น้อยลงกับเวลา
เราจะส่องดูครับผม ส่องดูว่าไฟขึ้นสูงมากมายแค่ไหนครับ โอ้ใช้กล้องส่องทางไกลเลยครับมือกล้องหนึ่งสองสามสามตัวครับ
หลังมานี่โควิด ครับก็เลยห่าง
อ่ะให้เพื่อนทำงานของเพื่อนไปนะครับเรามารอลุ้นบั้งไฟบั้งต่อไปครับ ช่างบั้งไฟเพิ่นก็เตรียมพร้อมนะครับมีแบตเตอรี่มีสายไฟนะครับ อ้าว
น้องมิ่งดวงใจน้องมิ่งดวงใจพร้อมนะครับ
อ้าวพร้อมหรือยังนักวิ่งดวงใจ นักวิ่งดวงใจนับ หนึ่ง สอง
อ่าครับน้องมิ่งนะครับราคาครับ สามสิบขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับน้องมิ่ง
สาม
เออพวกเขาได้
ไม่ได้ครับผม <laughs> ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผมโอ้โห อ่าบั้งไฟพร้อมแล้วครับบั้งไฟพร้อมจะจุดครับบั้งที่สาม นับหนึ่ง สองสามไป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 โอ้ไม่ขึ้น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 โอ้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  โอ้โห เย้ โห ไม่ขึ้นก็ขึ้นอยู่แต่ไม่สูงครับผม ดูท่านผู้ชมนะครับดูท่านผู้ชมพอชอบอกชอบใจมากเลยครับ <laughs> ท่านผู้ชมชอบอกชอบใจมากครับบั้งไฟบั้งนี้ครับบั้งไฟบั้งนี้ขึ้นแต่ไม่สูงครับผมโอ้โหเป็นน่าเป็นที่น่าเสียดายมากครับ เป็นที่น่าเสียดายครับไม่เป็นไรนะปีหน้าคุณมาแก้ตัวใหม่นะครับปีหน้าคุณมาแก้ตัวใหม่นะครับแล้วมารอลุ้นบั้งต่อไปครับ
สิบห้าพร้อม
อ่ะมารอลุ้นบั้งไฟบั้งที่สี่ครับผมบั้งที่สี่ครับบั้งที่สี่ครับ
ดาวเทียมน้อยแต่ว่าไว้นะครับ
เจ้าของบั้งไฟพร้อมที่จะจุดครับ
ต้นปากต้นตาลไปนะพี่น้องกัน
สมัยนี้เพิ่นใส่แบตเตอรี่จุดนะครับพี่น้องเนาะ
การสำหรับของน้องดีสู้ๆนะครับราคาที่
เสียนบั้งไฟเพิ่นก็หูดีครับผม
สี่สิบสี่สิบห้าขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไปครับ
ใส่ไฟฟ้าจุดครับ เตรียมตัวไป โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับยาวไปครับยาวไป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  โอ้เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องสวยงามครับโอ้โห
มืออื่นครับเดี๋ยวท่านโตพร้อมกันยุคเด้อพี่น้องบ้านปราสาทนะครับตำบลหนองบัวแก้ว
อ่ะมารอลุ้นบั้งต่อไปครับบั้งที่ห้าครับผม อ่ามารอลุ้นครับบั้งเล็กๆครับบั้งเล็กๆครับบั้งต่อไปครับน่าจะเป็นบั้งที่ห้านะครับผม บั้งต่อไปครับสิ่งเล็กครับ
หัวหน้าเพิ่นพร้อมแล้วเด้ มาลุ้นกระเทยว่าเกษตรนะครับราคา
มา กระเทยมอเกษตรครับสายกระเทยมอเกษตรเราลุ้นนะครับสายกระเทยมอเกษตรไป โอ้โห
ตั้งไว้นะครับกระเทย
สุดยอดยาวไปเลย
จะยิบอยู่กระเทยไง
ครับผม เราลุ้นบั้งต่อไปครับท่านผู้ชม
ล้านตูทง
บั้งไฟบั้งที่หกครับผมบั้งไฟบั้งที่หกพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามไปโอ้โห อ่ะ <laughs> โอ้โหหางขาดครับพี่น้องหางขาดแล้วหางขาดแล้วครับเห็นไหมครับหางขาดครับผม หางขาดหางขาดแต่ก็ยังขึ้นครับนับเวลา ดูบรรยากาศของท่านผู้ชมครับรอบๆบริเวณรอบๆนะครับสนุกสนานมากนะครับผม
หัวนะครับหัวกับหาง
สนุกสนานมากครับสนุกสนานโอ้ผู้ชมเยอะมากครับ นะมารอลุ้นบั้งต่อไปครับผม
ราคานะครับ
มาพี่น้องมาดูบั้งต่อไปยังไม่จบครับผมมารอลุ้นบั้งต่อไปครับ
โอเคนะครับถังใหญ่เก่าน้อยขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไปครับ
หนึ่งสองสาม โอ้โห
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไปครับ
มารอลุ้นบั้งต่อไปครับนับหนึ่งสองสาม โอ้โห สุดยอดเลย
อีกว่าหลายมือนะครับ
สุดยอดเลยยาวไปครับผม
วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยเราพี่น้องนี่
อ่ะมารอลุ้นบั้งต่อไปครับที่ลุงแม็กเห็นก็จะอยู่อีกสองบั้งครับผม
ตำบล
มา
ที่ยัง
มารอลุ้นบั้งต่อไปครับ
ของมหา นะครับ
มารอลุ้นบั้งต่อไปครับบั้งที่เก้าครับ
เอาหัวหน้าเจ๋งเจ๋งรอพี่
บั้งที่เก้าครับผม
มาดูครับของ ซุปเปอร์เก่งแก๊ส
ซุปเปอร์เจ๋ง
สิบหกสิบห้าขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ไป ไปเอ้ยเอาไปเอาไป เอาไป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 โอ้โห ดูท่านผู้ชมครับ <laughs> สนุกสนานครับ อ่ะพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านครับ ลุงแม็กก็จะขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับประเพณีบุญบั้งไฟบุญเดือนหกนะครับ มีโอกาสลุงแม็กก็จะทำคลิป อีกนะครับเกี่ยวกับบั้งไฟนะให้ชมบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจลุงแม็กด้วยการกดไลค์ นะครับกด subscribe และกด แชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงแม็กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ